แจกให้หมดเลยแล้วกัน
เออแจกทั้งหมด <laughs> แจกทั้งตี้
ผมว่าจังหวะนี้ใครเร็วใครดีใครได้สองได้สองตอนเนี้ย
ได้ได้
โอ้ยโอ้
ใครเร็ว ใครดีใครได้สองได้สองตอนนี้
โอ้ย โอ้
โอ้โหตัวแรกไม่เห็นหัวเลย
เดี๋ยวนะ
เนี่ยต้องรีบฆ่าเลยครับนะมัน ปวดมากครับเพราะว่า skill เขามีทั้งระยะใกล้ระยะไกล
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โห
ยิงของมีทางระยะใกล้ระยะ
โอ้ โห
โอ้ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยสอง
มาละ
หนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะไม่รู้
ค้างค้าง
อะไรอ่ะ
ค้างของคอมผมค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงผมต้องเข้าไปฟาดอยู่แล้ว
อะไร
มันจะดูดเลือดจะดูดเอพี
โอ้ย
เพราะมันจะดูด เอส พี เนี่ยผมก็เลยต้องเข้าไปฟาดมัน
เอื้อ
เนี่ยผมวางต้นไม้ไว้ให้แล้ว
เอาจริงๆนะ
โอดินเปล่าโอดินเปล่า โอดินโอดิน
เอาจริงๆนะคือเห็นม่อนไหมครับผมเห็นแต่แสงอะ
เห็นแต่ลำแสงครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แล้วตัวเลข
ตู่ตู่ฮัลโหล
เห็นแต่ลำแสงครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แล้ว
โอ้
ตัวเล
โอ้
ข
ฮัลโหล
แล้วตัวเลขน่ากลัวมากเลยผมบอก
เอ็ม วี พีแล้ว
เอ็ม วี พี แตกแล้วไม่นะ
เอโอ
เอาละ
มาละ
เวลาแห่งความสนุกสนานกำลังจะมา นี่มาแล้ว
ไปเลือดหนองสี่สองล้านเอิร์ธเคว
มันติดสถานะได้ยังกับมองไม่เห็นอ่ะ
ระวังเอิร์ธเควนะครับผม
โดนไปแล้วครึ่งหลอด
Water Ball มาโอ้
อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่
ทำ เออาก็ Water Ball ใส่
แกแล้วแกแล้ว
เออาก็ Water Ball ใส่ไม่ใช่มันเป็นพื้นที่
โอ
อ้าว
้ ย
หนึ่งศพ
โดนน้ำกดไฟ
โอ้โห ปริ้นไปละหนึ่ง
ปรับกัดโคตรแรงใส่เดวิลลิ่งอยู่ก็ว่าทำไม
มานี้
สะท้อน สะท้อนสะท้อน Water Ball เอาไปเลยเอาคืนไป
เอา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 
โอ้ยโอ้ยเอาจริงนะที่เก่งที่สุดเลยตัว
โอเค ว่าทำไมโดนแรง
เดวิลลี่ เดวิลลี่สินะ
เรียบร้อย
โอ้
อ้าวเดี๋ยวนะสี่สองล้านเดี๋ยวก่อน ผมว่ามิเทส
หมดปัญหาเรื่องหมดปัญหาเรื่องบูเจมเพิ่มปัญหาเรื่อง
มีปัญหาเรื่องเอส พี แทน
เพราะ
แต่มิเทสเดี๋ยวพอมันพอไปอโดหมู่ว่ามิเทสก็น่าจะลดบทบาทลงครับเพราะว่าเราหนึ่งต่อหนึ่งไงแต่มันจะเป็นหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่อะไรเงี้ยมันจะเบาลง
เพราะมัน
อ๋ออันนี้อ๋อคุณพีเซอร์เข้ามาร่วมตัวด้วยแจมด้วยนะครับ ผมว่านะ หมอยังไม่ทันเกิดอะน่าจะตาย หมอยังไม่ทันเกิดอะน่าจะตาย นะ
อ่ะ
เอาดอกเหลือง
เอาเลย
แต่คนอยากได้ดอกเหลืองโคตรนี้เลย จะมานะ
ผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็ทายกันดีกว่าว่า
กี่วิ
กี่ กี่วิดีผมเอาแบบ ผมเอาแบบอาดูถูกตัวเองหน่อยอ่ะสัก หกสิบวิอ่ะ
สิบห้า
ยิงแล้วยิงแล้วโอ้
ดูเลขนั่นสิ
เลขคือแหลกเลยอ่ะในจอเราอ่ะแหลกไปแล้วอ่ะ
สาม สี่ห้าหก ห้า โอ้
เรียบร้อย
คือ
โอ้
ทุกคนครับ
โห
ทุกคนครับผมนับแล้วครับสิบสิบเจ็ดวิ
ขอโทษดี
อ่ะหยุด
อ่าล่ะ ของยาสักใบคิดว่าน่าจะมีคนอยากได้
โอ้ไปละ
เฮ้ยลินด้งลินดี้เลยดีกว่ากดบาโบกรรมเลยเนี่ย
ตอนนี้ ใบละห้าพันนะตอนนี้
อืม
อืม
ห้าพันห้า
ประเภทอนโนน
ลินดี้ลินดี้ลินดี้ดาบโลกมาเลย
โล
เงียบกิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนหมด safety ให้ผมหน่อย
ขอซับ ใช่ครับ เหมือนเขาจะไม่ให้คุณตีอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คุณดูบิคุณดูบิอโดดิ
<laughs> ได้หรอกจริงๆเอ้นี่แหละ เพราะว่าถ้ายืนอโดกันเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไหลหา
นี่ไงโฮลิ
อุ้ย โอ้ด้วย
แต่ว่าคุณต่างเขาปิดแบบว่า Earthquake ยังไม่มาเลยนะเออเรามากันกี่คน
เอาเอาเลยเอางั้นลุย
มาแล้ว
อ่ามันฮารู
มิ
มันฮารูมันฮารูฮารูหลบเวทได้
มันฮาโล
เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ตายเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
ออร่าพื้นมาแล้ว
เรียบร้อย
อ้าว
อ่า
เอาเองครับ
มาแล้วมาแล้ว
ก็ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเรารอคุณเดลลากไปก่อน
เดี๋ยวได้แล้ว
เอาเอางี้ผมอยู่ฝั่งขวาผมยิงตัวขวา
อ่ะ ตัวซ้ายอ่ะ
อ่าโอเค
ตัวซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาหนึ่งซ้ายสามเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฝนยิงเบาอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ balance ไม่ balance
เอองั้นเอาฝนไปเพราะฝนเบา
อ่ะ
โอเค
ผมก็เบาฉะนั้นเนี่ย balance แล้ว
ผมว่ามันไม่ได้ตัวทองหรอก
เนี่ยเดี๋ยวต้องแป๊บก็แตกแล้วมั้ง
มันก็ฮิวอยู่นะ
ข้าจะรักษาเจ้า
มันก็ฮิวบ่อยอยู่นะ
เดี๋ยวถ้ามันเอ้ยถ้ามันใกล้ตายมันบอกจะกลัวไฟ
โอ้
อ้าวเนี่ยเริ่มละเริ่มละ
อยู่อยู่อยู่ยังยังยังไม่ได้
มีใครเปิดโอราจิโอไปยังอ่ะ
โอ้
ผมกดให้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ถ้าไม่ชอบไฟมันใจตายให้มันพูดเฮ้ยไล่แล้วแมทเทน
ไม่ไม่เอพีดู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 เอพีอันนี้ดูเอพี
ระวังนะ ไม่อันนี้
นี่ดูเอพีตรงนี้ผมจำได้ดูเอพีโอเค
เนี่ย โอเค รอหยุดหยุด stop บ stop
เบสซิ่งหน่อยเบสซิ่งหน่อย
อันนี้
ไล่แล้วแมทเทนแล้ว
อันนี้ทอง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 
อันนี้ทอง
อันนี้ทอง
พอก่อนรอ
ลงคลิกเดียวนะ
แต่ผมคือเรเจตี้ผมไม่ตาย
ใครยิงนี่สู่สวสู่สวรรค์เลยนะ
อย่าพึ่งนะหายแล้ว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 
โอเคได้ได้ได้
หายแล้วลุยโก้
easy อะ
นี่แหละ อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จ
เฮ้ยเลี้ยงไม่จริง
เย้
เอาเอา
ตัวนึง
เอ๊ะทำไมอ้าว
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยจริง
เอา
เอ๊ะ ทำไม อ้าว อ๋อ
มาตายก่อนได้ด้วยเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อได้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 
ตายได้พร้อมกัน
ได้ได้ได้ มันเหมือนแค่ช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆครับไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น อย่างมากก็ auto send โอ้โหดูเลือดทุกคนดูเลือดดูหลอดเลือดม่วง
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ดูหลอดเลือดม่วงดูหลอดเลือดม่วงทุกคนดูหลอดเลือดม่วง
อืม
ดูหลอดเลือดม่วง
อืม
เงียบ
ผิดไม่ทันโผล่
เงียบ
นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
แล้ว อย่างไว